นะคะว่า ทำไมเราถึงแบบ เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะ สนับสนุนงานของกลุ่มนวดนะคะหรือว่า งานของ คือจริงๆอะปกติอะสายงานไปต่างประเทศเนาะของประเทศไทยอะนะคะ ส่วนใหญ่แล้วอะถ้างานที่เรามี competitive advantage ก็คือความสามารถในการ เขาเรียกว่าอะไรนะความสามารถในการที่จะไปได้ง่ายแล้วก็ ปกติเล่าให้ฟังก่อนเนาะปกติการเคลื่อนย้ายคนใน ยุโรปเขาจะจ้างคนในยุโรปมากกว่านะคะบางทีต่อให้ เด็กอะคุณจบมีเพื่อนอาจารย์จบน้องจบจากสวิตเซอร์แลนด์มาเป็นการโรงแรมทำงานดีเลิศ คุณภาพดีเลิศ <laughs> จบวิทยาลัยการโรงแรมพูดได้4ภาษานะคะ โรงแรมใหญ่อยากจะสปอนน้องยังสปอนไม่ได้เลยเพราะว่า มันไม่มีเหตุผลที่ ว่าทำไมถึงจะเอาคนนอกยุโรปมาทำตำแหน่งนี้ในยุโรปอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นภาคเลยว่างานส่วนใหญ่ของที่ประเทศไทยไปได้ที่เมืองนอกนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นงานภาคบริการเช่นนวดเช่นอาหารไทยนวดไทยอาหารไทย หรือกลุ่มทักษะช่างต่างๆที่เป็นทักษะช่างจ๋า บางคนมาชอบถามอาจารย์ว่าทำไมอาจารย์จะส่งแต่ไอเนี่ยหนูอยากได้กลุ่มงานโรงงานหนูอยากได้กลุ่มคือหนึ่งประเด็นที่หนึ่งเนี่ย โรงงานเอาพูดตรงๆนะเวลาตำแหน่งงานของโรงงานมาหรือ whatever ก็ตาม โรงงานอันดับหนึ่งเนาะ เขาเอาใครถ้าเลือกได้เอาผู้ชายค่ะ ถามว่าอาหารพอรับผู้หญิงไหมอาหารก็ยังพอรับผู้หญิงแต่ ถามว่าอันดับหนึ่ง ถ้าเป็นไปได้เลือกผู้ชายค่ะ แล้วก็ถ้างานภาคอุตสาหกรรมเราต้องเข้าใจก่อนนะคะภาคอุตสาหกรรมช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ได้ดี เศรษฐกิจก็ไม่ได้ดีพูดอย่างนี้แล้วกัน คือ การที่จะแบบหอบข้ามประเทศไปก็ค่อนข้างยากนะคะ อย่างน้องเนี้ย คือแล้วอย่าไปคิดนะคะว่า คือสเปคของเด็กอะที่เพิ่งเรียนอะแล้วก็ไปได้เลเวลไหนอะ พูดตรงๆนะอย่างน้องคนหนึ่งลูกศิษย์อาจารย์ไปอะ เรามองถึงเรื่อง spa therapist แบบ สายขาวแบบถูกต้องแล้วก็แบบ งานคุณภาพ อย่างวันนี้อาจารย์ก็คุยกับทางนิวเนาะ ถ้าถามว่าน้องอีกคนหนึ่งที่เคยไปแล้วเนาะเป็น spa therapist น้องจะสปอนเซอร์คน น้องจะสปอนเซอร์แฟนเขา แล้วก็โอ๊ยเขาสปอนได้ด้วยเหรอ รายได้ของเด็กคือ middle income อะคือหมายความว่า ระดับรายได้ปานกลาง คือแบบไม่ได้เป็นรายได้ที่แบบต่ำอะนึกออกใช่ไหม ก็ถือว่าเป็น rate รายได้ที่แบบรายได้อะนึกออกใช่ไหม ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณมีทัศนคติที่ไม่ดีต่องานภาคบริการ คุณจงรู้ไว้ว่า เช่นนวด เช่นสปา คุณจงรู้ไว้ว่า โลกนี้มันกว้างนะคะ ขอร้อง โลกนี้มันกว้าง โอกาสของ คืออาจารย์เป็นอาจารย์เนาะ นึกออกใช่ไหม เวลาเราใช้ อันดับหนึ่งของประเทศไทยอ่ะ ต้องพูดไว้เลยว่า คือถามว่าอินเดียนวดได้ไหม ฟิลิปปินส์นวดได้ไหม นวดได้ค่ะ แต่ว่า คุณสมบัติจริงๆ คือถามว่าทั่วโลกชอบคนไทย เนี่ยคือซอฟต์พาวเวอร์ที่แท้จริง รวมถึง ถ้าอยากไป ต่ำกว่า 40 ก็เข้ามาคุย แต่ถ้าเรียนก็คือเรียนนะคะ เราไม่ได้ติดอะไรกัน แต่ว่าขออาจารย์ขอปลูกฝังทัศนคติที่ดีให้ก่อนนะคะ กับอาชีพนี้นะคะ เป็นอาชีพที่ ส่งลูกเรียนได้ เป็นอาชีพที่ส่งครอบครัวกลับมาได้นะคะ ให้เกียรติ ทุกคนเยอะๆนะคะ